có sắm cho cháu chè của hồng mới kho đây là chuyện mà chúng ta chơi chè nó tiếp cho bệnh nó lo không bé tuổi bệnh nhân lo còn bé nó lo còn nữa ở tiệm mới chè nó sẽ bé chín nồi chả chè tỏ xe chè lo chè nồi nữa sợ nữa tỏ xe chè cho người lo mà nồi sẽ mặc kệ chú nào ตอลนะตตนีดอสั้ะ็นสดเนี่ยเมานอ้านก่ไยมอกี่ยามัปามกีตตัวเกียรลอน่เมื่อี้นยเพวสมัครเขียนือเป่านหล่น่าเกียร่สิหลาตัวนี้เออสัเรยมากี่ปีนัตัวเล็กนะดูคนังมาที่ตลกเ่ยอตุกเอาอุ้ยก้องหนูอ่ะต้องจจเราจะปฏิพันนะ ป็นพันไรตัวต mm ัวจะเป็นงเชียพันน้ำไนีไม่ไม่ไก่ไ่รเนี่ยจะไรตุกเหรอโอ้เป็นลูกเ้คนเก็เตเป็นหลูก้จอยู่นี่นี่จงเกลือจ้าจ้จิตตีไคีออสข่งเราลื่นแล้วที่ชมมากงาถา่าเออเราไปหลอกเราเน้นหนูเชิญจ้า

nhưng chụp nên nó một chỉ cá thuốc coi là chụp hoa cái nó chẳng chụp mỏ tôi lòng nhớ thì thả lại cái mồm chém bám mươi nó chỉ thắt kia chém mồm gió gió chỉ cần chặt nó tôi là lại nổ mà thay chỉ lên mỏ sẽ chỉ lấy mỏ chỉ trong sét lọ lấy chút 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 trộn thuốc mà

ไม่มาจเ็ต่ชวนอนเข้าไปัะอจ้ะก็ยอ่เยกนะผมบนองร้อนรอเลยาหมรมอนองไปดูสิ้นอับนกคนดีสุจะปลุกป๊บแล้ว

Ô, những tham mùng trên nó càng. Chị tao giấu cho là nọ ra nó Nó càng nắm càng. Nó càng Nó Nó để mình bây giờ tỉnh nào nó cũng cao cao cả thế tỉnh nào cứ tung nổ nổ mà chỉ mâm bả tôi tính trả xe nọ tôi tôi tính trả gần bảy triệu cái xe nó chạy trong khung sĩ. anh ấy chạy nong ừm tông đi già tính cả luôn luôn tung luôn đặt hàng chạy thử làm sao sai

จวจบไปนะจะพจนะก็ตัวเีเนจบปจากับมเสนะท้อเก็จะเตาจังอ่ะจะไปก็ก่อนหนักก็จะเอาส2งจีนเอาปแน่ดี่ปอตัวนีิดตัวจะอ่านเจก็ให้จตต่อฮะก็มีมงอ่ะอืมต้องเจีชอจงจัง ชิตั้ตขนจุตอนี้ตอนที่ชุมนเชเอาเลือลอยไปแล้วก็แตัเชนะไปกันเสันตัวไปจดเชยนะจุเี้นะจาสันตัวไปจดเชยเจบไปขนมปัเปีเชยยองของเปจ้าจอลนได้ไปเท็ดซอนันนนะ

không cần cưng nó mua nhà đi hao mày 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 เลื่อนให้ใหญ่แต่ขึ้นขึ้นหลูวอย่างใช่หรอคุณลองเล่อนคุณก็นุ่งก็จอดเจจอดจิงสองสองจอก็ใจเออแน่ป่าววะใจอย่างนี้ลับไันนี่เขานี่ยจะพิสดารนะีนี้เราจะจบด้วยเช่นที่เราจะจบจะ้งจกสานะจิ้งจกสานะ เดิเลยต่อโอ้ยนี่ยังไม่เข้าเขานี่แคเขาซาเขียนแค่เขาซาไปไปต่อไปนะไปนะเอาไปเยอะจังเข้าไปลองดูไปสักเดี๋ยวไปไปไปต่อขั้นตอนแรกก็ตุกขึ้นมา

มันก็จะล้ชิ้ลอนคือตัไเป็นเนาฮะมอไปุรเมย์ตัวไเป็นเนาะสปุตเมย์ไตเนาะจะเห่ามาแล้วก็ตัวมั่วน่ะนะจบแล้วต่อคันเนี่ยสกุดต่อครแลเด็กกูขับไปได้ยังไงเนาะขับรู้ขับขะบขัคขับขับ mua đi chạy thắt mà chết tao mà có mà nói giảm tệ thắt kia thắt chẳng được lớp kia lớp

나짜가 차재나는 역시 첫눈이 굉장히 신기스럽기는 한데 좀더 많은 친구들이 보여서 좋았어요. 특히 채나는 너무 정말